ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยแหลมสิงห์ช็อป รับบริการเติมเกมฟีฟ่าโมบายเฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
ฟันก็เจ็บถอนฟันแบบแผลยังไม่หายเลยครับเพิ่งวันที่สองแต่เขาบอกว่าขอสามวัน ไม่รู้ว่าจะเจ็บจากแผลแล้วก็จะเจ็บจากแพ็คอีกหรือเปล่าครับมานะครับ ผมก็มีแต้มแรงอยู่ สามหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า แต้มนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดเนี้ยอาจจะสักสิบครั้งนะเพราะว่าเนี้ยห้าครั้งก็ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถ้าบวกอันนี้ไปอีกยี่สิบครั้งก็ หกพัน นะครับบวกนี้ไปอีกสิบครั้งก็ เก้าพัน รวมๆแล้ว สองหมื่น กว่าแต้มเลยนะครับผมที่เราต้องใช้แล้วผมก็จะแลกในส่วนของตรงนี้เพื่อเอาไปตีเควินเดอะบอยเม็ดม่วงของเราต่อไปจากคลิปที่แล้วที่ผมตีเดอะบอยไม่ติดนะครับเอามาเอาก็เอาวะเจ๊งเป็นเจ๊งตายเป็นตายครับทีละสองไปอันนี้ไม่ควรเปิดใช่ไหมหรือว่าควรเปิดเออวอล์กอยู่โปแลนด์ ตี เค ใครวะยูเว่เชสนี่หกแสนครับมาพร้อมกับเบนตันกูไม่ควรเหรองั้นอ่ะงั้นงั้นผมเปิดอีกหกทีพอพอเลยพอเลยไม่มีโควิดซาบิกใครวะคอสติกเหรออันนี้ขอทีละห้าครับอังกฤษมีใครทอปป่ะ อาร์ บี พี่เปียโอ้โหที่เปียลาฟาไม่ไหวว่ะแพ็กเกลือจัด แอล เอ็ม บาเยิร์นโคมันแปดหกล้วนๆครับมีใครแบบได้แบบโมโมซาร่าในนี้ไหมโอ้โหเหมือนเดิมข้ามเลยครับข้ามเลยข้ามเลยฮะมาเดี๋ยวผมแลกอันนี้ก่อนมาหนึ่ง เรามาลุ้นอันนี้ดีกว่าเนาะพระเวอร์ชั่น แปดสิบเก้าถึงเก้าสิบห้า แล้วก็มี แปดสิบถึงเก้าสิบห้า อีกสี่แพ็ค นะครับ เปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าออกยากพอสมควร เปอร์เซ็นต์ที่ออก เก้าสิบสี่ คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ เก้าสิบห้า คือน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มา ห้า แพ็ค แล้วเดี๋ยวเราไปตีเควินเดอะบอยขึ้นเม็ดม่วงกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แพ็คที่หนึ่ง เจ้าแม่
ดูทีมหน่อยครับบอสเอ็ก
ไลวอล ปัง อาร์ เอ็ม ไม่มีใครดี มาคอสยอเรนเต้ครับผมแพ็คที่หนึ่งสี่ล้าน ไอ้ยา เปิดหัวมาแบบว่า ลูเหลืองแพ็คที่สอง ไป เอล ดับเบิลยู ไม่ใช่วิดีอุสมันใคร เชี่ยเขาเปิดยังไงให้ได้รวยวะ งอมงอมวะ งอมงอมวะ แพ็คที่สามครับ ขอสามแสง หนึ่ง สอง ไป เปล่าเด้อ ฮะ ไม่มี ใครโอ้โหเมสซี่โอ้โห โอ้ ยี่สิบล้านเหรอ เอาดิ ยี่สิบฮะ ไหนยี่สิบล้านน่ะ ราคาตก โอ้โห เหลือแปดล้าน โอ้โหทำไมไม่มานี่วะ มันก็มาที่มาเลยแพ็คที่สี่เจ้าแม่ต่อดิ เดี๋ยวผมหันหลังไป ต้องสูตรหันหลังละ หันมาพร้อมความยิ่งใหญ่เชื่อผมดิ ผมจะหันมาพร้อมความยิ่งใหญ่ ไปครับ มา โอ้โหบาสไม่เกินเก้าเอ็ดว่ะทุกคน ไม่เกินเก้าเอ็ดว่ะ โอ้โห ดูดิโอ้โห ห้าล้าน เล่นมาตั้งนานน่ะน้อง โอ้โห ถือว่าไล่ขี้ออกไปแล้วอะไล่ขี้ออกไปแล้ว ไล่ขี้ออกไปแล้วครับ ไล่ขี้ออกไปแล้ว นี่แหละ เฮงหน่อยครับเฮงหน่อยต้องมาละต้องมาแล้วลูก ต้องมาละใจอย่าเสียใจอย่าเสียสุดท้ายและท้ายสุดสุดท้ายเขาบอกว่าแฟนสวยครับสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าแฟนสวยครับประตูทองมาสวยๆ UCL ไปอีก อันนี้ได้ดุลไหม ทำไมมาเป็น over แปดห้าเราสุ่มแปดเก้าขึ้นนะ เฮ้ย เฮ้ย อันแน่มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า เฮ้ย เราเคยครั้งหนึ่งนะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนคิดว่า over เท่าไหร่คอมเมนต์มาดิ เอาแล้วเราสุ่ม over แปดสิบเก้าขึ้นแต่มันมาโชว์เป็น over แปดสิบห้า ข้างใน over ต้องดีกว่า แปดสิบเก้า และผมคิดว่าเป็น over เก้าสิบสี่ เชื่อผมไหม เก้าสิบสี่มาแน่ ปัง ไอเชียหน้ามืด หน้ามืดเลย จัด กูหลับอยู่ปะวะ เฮ้ยเลยไหมล่ะ หน้ามืด โอ้โห เกลี้ยง มากันต่อ เอาให้สุด โอ้โหเชี่ยหน้ามืดเลยกู เราจะตีตัวนี้ขึ้นเป็นม่วงเหมือนเดิมครับ และเราจะไปคลิก เควินเดอบรอย
ซัมโบ้ซัมโบ้ซัมโบ้
ไหนบอกเก้าสี่มันผิดแผนไปนิดหน่อย มา แล้วขึ้นม่วงไงไม่เป็นไรเดี๋ยวเราท่วมกับตัวนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไรครับผมมั่นใจว่าผมท่วมกับเดอะบอยครับ ไป เบ้ง
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
เชี่ยขนลุกเลยอะดูดิผมไม่ได้แบบ acting นะขนลุก เหมือนกูโดนผีหลอกอะ โอ้โห โอ้โหเลยวะ ได้มาเท่าไหร่วะเมื่อกี้เรา โอ้โหงอมวะ งอมวะทุกคน บาสตัวนี้มาหนึ่งตัว ขายได้ห้าล้าน โอ้ มาคอสยอเรนเต้มาอีกหนึ่งตัว ขายได้สามล้าน เลียวเนลเมสซี่ ขายได้แปดล้าน วิลเลียมขายไม่ได้ครับ ริบันโดขายไม่ได้ครับ นี่ก็ขายไม่ได้ครับ สรุปแล้วขายได้อยู่สามตัวครับ งอมงอมครับผม ประมาณสิบสี่ล้านครับ ซื้อความสำเร็จเลยไหมล่ะ โอเคก็เจ๊งสมใจกันไปนะคนดูอยากเห็นไอ้แหลมเจ๊งมากสำหรับแพ็ค ของอะไรนะ ของเล่นแรงเล่นทั้งปีเปิดเละเหมือนขี้เลยชิบหายอย่าไปหาทำนะครับผมตอนแรกผมเก็บว่าจะเก็บไว้รอ ที วาย แต่เคนก็บอกว่า ที วาย ดีพี่ ที วาย ดีพี่รอดูนะ ที วาย มันจะรีหรือเปล่าผมว่าผมว่ามันไม่รี รอดู นะครับแล้วคนดูจะนั่งขำกากผมเว้ย นะครับโดนไปก็ตอนแรกผมมีอยู่ สามหมื่น กว่าแต้มนะครับโดนไปประมาณ สองหมื่น นิดๆมั้ง สองหมื่น แต้มนะครับที่โดนไปนะครับก็ แสบนะครับได้มาไม่ถึงยี่สิบล้านเลยเห็นคนนึงบอกเจ็ดสิบล้านพี่ผมได้เจ็ดสิบล้าน แหม ก็เองนี่ไม่ใช่พี่น้อง มือกูเป็นขี้เลยชิบหายนะครับก็ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมคลิปเก่งๆอย่างนี้สายแช่งชอบนะไอ้แหลมนี่ไม่ชอบเท่าไหร่นะเออนะครับขอบคุณมากนะครับผมนะที่รับชมจบนะครับผมขอบคุณมากครับกดกระทืบไลค์เดี๋ยวนี้เป็นกำลังใจให้หน่อยว่ะเออปลอบใจหน่อย